FA Cup สองพันสิบหก ระหว่าง No suptar ชุดสีเขียวกับเต่าตะหนุชุดสีแดงอ่า ดิวิชั่นหนึ่งเจอดิวิชั่นสามนะฮะ ไม่เอาไอ้นาหีอ่าเจ็ดเล่นตัวแรกของเต่าตะหนุฮะ เจ้าเจ้าเบิร์ดเจ้าเอกเจ้าเกมเจ้าบอล เจ้านนท์เจ้าโอ๊ตแล้วก็เจ้าแชมป์นะฮะ ฝั่งโนทุตาเจ้านัทเจ้าต๋องเซนเตอร์เจ้าเต้ยแบ็คซ้ายเจ้าแชมป์แบ็คขวา แล้วก็ เจ้า พี่อะไรนะ พี่เต้ยตรงกลางฮะเจ้าเจ้าโบเล่นหน้าคู่พี่ใจฮะ ใจเดอะจัมเปอร์ แม่สุดท้ายเจ้าตินก็มานะครับ อาเกมเริ่มสมตาเต้ย เต้ยคืนเจ้าสอง สองขวามาเจ้าแชมป์ และอาโดนไปกันไว้เจ้าเกมใช้ความเร็วให้วันนี้ ฮะ ของเราตัวเล่นมาเจ้าเต้ย เจ้าเต้ยเปิดออกซ้ายมาพี่ใจเกมได้อาแต่ละหมายวันนี้ยังไงฮะ เจ้าเบิร์ดกันนะฮะลูกทุ่ง อ่าต่อประตูนี้ดิวิชั่นหนึ่งนะตอนลูกตาดิวิชั่นสามศึกล้างแค้นนะ ยู เค ไอแลนด์นะ ไม่เตะก็ติดไม่ติดก็เลื่อนไม่เลื่อนก็ปิดเฮียอะไรก็ไม่รู้ฮะ อ่าแชมป์แชมป์มาเองเกมมาวันเกม โอเคเปิดมาเจ้าแชมป์ แชมป์เปิดมาเจ้าโอ๊ต ยิงกันวันนี้ ออกหลังเลยฮะ แชมป์โยนยาววันนี้ ไม่มีใครเอาข้ามไป เอาจังหวะนี้แหละเกือบไปฮะ บอล บอลย่องเย็นฮะโยนจังหวะนี้โดนสกัดไว้แล้วต่ออ่าพี่ใจใจมาพี่เติ้ล โบ โบ โบคืนเจ้าแชมป์เจ้าแชมป์ตามออกมา เจ้าสองอ่าไม่ดีฮะเจ้าโอ๊ตตามไม่ได้เจ้าโอ๊ตจังหวะนี้ยังไงระวังกันด้วยหลังยิง เรียบร้อยอ่าในมือเราโตนะ มา ตามเราดูขึ้นนำแล้วฮะ นี่ล้างตายูโรเลยนะฮะ มาโนตุต้า บอลกดใหม่นะฮะเคลียร์ไปตรงไหนก็ได้ฮะ มาซ้ายเต้ยเต้ยตากลูกนี้โบ โบแหม่ไม่ดีฮะจังหวะนี้โดนสกัดไว้ โอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตโอ๊ตออกขวามาบอล บอล บอลยังไงฮะระวังด้วยฮะนะบอลดึงอยู่นะฮะลั่นนะ หับลั่นออกแม่งเลยฮะ พี่ใจทุบไปโบแม่จังหวะนี้ครับ ไหวไหมฮะ โอเคฮะ ลูกตั้งเตะตาตะนูฮะ ใส่เสื้อเรียบร้อยแล้ว เอาผ่าน เตรียมเหรอ โยนมาจังหวะนี้โอ๊ตพาก็ได้ยังไงฮะบอลระวังกันด้วยอ้าว ขึ้นมานนนนทชัยบอลจุกบุน้องบอลยิงเนี่ยทางการออกหลังไป อ่า ลิงก็ไม่ได้ ตอนนั้นโยนยาวมา สกัดไว้ ขึ้นมาโบ บอลแรงเหรอ อาจจะบอลรุนแรงนะฮะ โอเค โอเคจังหวะนี้ทุ่มมาโอ๊ตระวังอ่า ลงตาสกัดไปฮะ เกมทุ่มมาโดนแม่ไม่ดีอะไรเกมไม่ได้ยิงติดบล็อกยังไงฮะเดินเกมออกข้างฮะทุ่มทุ่มโดนตา แชมป์พุ่งมาเจ้าตอง เจ้าตอง ออกซ้ายมาเจ้าเต้ยระวังด้วยฮะบอลแชมป์โอ๊ตยังไงพลิกยิง ชนเสาแม่ไม่เข้าแล้วอ่ะยังไงระวังกันด้วยโถจะได้อยู่ยิงดิติดอ่าขอบคุณแล้วตู่ วางยาวมาอ่าดูดูดูเพื่อนกันนะ ขอบคุณบอสนะถ่ายรูปถ่ายความมืดล้วนๆเลยฮะ ไม่มีความสว่างเลยไอ้เหี้ยมึงถ่ายรูปอะไรวะ อ่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ตามประตูขึ้นนำตัวทุกตาสิบสี่นาทีตัวทุกตาโยนยาววันนี้เจ้าเกมบอกกันไว้ อ่าครับเข้าทางอ้าว ยังได้อยู่ครับอ้าวตัวทุกตายังไม่ได้เปิดในวันนี้ เจ้าเกมเคลียร์แล้วนะออกข้างฮะ แชมป์ แชมป์ทุ่มมา เติ้ลเติ้ลมาแชมป์แชมป์มาเจ้าเต้ยเอ้าระวังด้วยฮะ อ่าเจ้าบอลจังหวะนี้เราเราตะลุจะสวนได้ไหมเจ้าบอลยิงแล้วโอ้โหเฉียดเตาไปนิดเดียวฮะ หลังๆฟอร์มดีนะครับตัวนี้ถ่ายรูปไปเที่ยวมาก เปิดมาโบโอมาเต้ยฟาววันนี้ข้างหลังฮะเต้ยเร็วๆมาไม่ตรงจุดฮะ ขอโทษกันด้วยฮะ อย่าสันดานไม่ดีครับ เพื่อนกันนะเตะกันขอโทษขอโทษครับเอามาเจ้าเติ้ล เจ้าเติ้ลเปิดจังหวะนี้ เรียบร้อยลูกทุ่งของทุกตา เจ้าแชมป์พุ่งยาวลูกนี้มงกันไว้ เต้ยเต้ยมาพี่จ๋ายระวังด้วยฮะเจ้าเกมจะสวนได้ไหมมาจะโอ๊ตจะโอ๊ตยังไงยังไง ยังไงหาบอลมาอยู่ล็อกก็ได้ตามก็ได้ ไม่เบาฮะเล่นนะครับไม่เบาฮะ ระวังกันด้วยฮะ ว้าวจังหวะนี้ฮะ น่ารักไปเหลืองนะ ใจเย็นนะเกมมันเร็วเกมมันทันกันนะ ลุกตรงที่ครับอ่านะครับฟรีคิกจังหวะนี้โดนลูกตา เจ้าเต้ยยิงจังหวะนี้ติดบล็อกนะลูกทุ่ง เต้ยทุ่มไปเจ้าสองเจ้าสอง เจ้าสองยิงติดอัด ลูกทุ่มฮะ เจ้าสองเจ้าสองมาเจ้าเต้ย เจ้าเต้ย เจ้าเต้ยตีไปทางซ้ายไม่มีใครฮะออกหลังไป หาเบิร์ดเจ้าเบิร์ดมาเจ้าเกมเจ้าเกมมาเจ้านนท์ นนท์ชัยแชมป์แชมป์เออลูกนี้ยังไงฮะอ้าวเจ้าเกมไม่ได้อยู่วะเจ้าเกมไงวะแม่ไม่มีใครฮะ เจ้าต่อประกันไว้ เปิดลูกนี้ ระวังกันด้วยฮะ อ่าโดนเตะออกข้างมาลูกทุ่มโดนลูกตา พี่จ่ายพุ่งมาโป๊ะแม่ไม่ถึงนะจังหวะนี้ ออกข้างฮะตอนลงในทุ่มมา บอลลูกกระบุนน้องบอลพุ่งมาวันนี้ อินทัศระวังด้วยฮะ ว้าว บาบาฮะ อ่า ตุ๊กตายางเต้ยต้องได้แน่นอนนะการแดงลูกนี้ตุ๊กตายางเต้ย อ่ามาดูฟรีคิกจังหวะนี้ฮะน้องตุ๊กตา ครับพี่เติ้ลพี่เติ้ลเปิดออกสายเจ้าตองยิงจังหวะนี้แม่ไม่ดีอ้าวเรียบร้อยฮะ
เอาอะไรครับลูกนี้ เป็นความผิดพลาดของใครครับเมื่อกี้
เอาฮะหนึ่งต่อหนึ่งฮะ แม่ตัวลูกนี้สวยมากฮะเปลี่ยนตัวฮะ เปลี่ยนตัวฮะเจ้าแชมป์ออกเจ้าตองลงไปฮะ มาเกม เกมมาเอง เอกมาบอล เอาละเก้านาทีหนึ่งตัวหนึ่งออกข้างไปฮะ เต้ยพุ่งมาพี่ใจอ่าไม่ดีนะจังหวะนี้ เราดูในทุ่มฮะเจ้าบอลเจ้าบอลทุ่มมาเจ้าโอ๊ตตรงกลางเจ้าโอ๊ตยิงแล้ว เจ้านัท เปิดลูกนี้ พี่ใจโมงไว้เอากระโดดเคลียร์แม่ไม่มีใครฮะออกข้างไปลูกทุ่ม สองทุ่มมาระวังนะนะ ว้าว มียิงมานี้อ้าวจะต้องเคลียร์มาจะต้นยิงมานี้ติดล็อก ต้น เจ้าเติ้ลเคลียร์มาโป้อ่าไม่ฟาวได้ไหมครับ ไหลมาโอ๊ตโอ๊ตยังไงติดขาอยู่ยังไงโอ๊ตระวังด้วยอ่าได้อยู่ตาตะลุงนนท์นนท์ชัยยิงจังหวะนี้คุณตาตุ้งไปไม่ได้ อ่าเอาสอง เจ้าสองมาโบโบพาบอลขึ้นมาจังหวะนี้โบ ยังได้อยู่มาเจ้าใจเจ้าใจยังไงล็อกก็ได้แหมเขาดูตาตัวไปได้หาตาตะลุงทนได้ไหมเก็บแชมป์จริงอ่ะ นะลูกทุ่งตาตะลุงฮะ แม่เกมค่อนข้างไวครับคู่นี้เจ็บคอเลยทีเดียวแม่ได้น้ำปั่นเป็นแก้วนะครับแต่ขอบคุณมาก ถูกไหมวันนี้ ระวังด้วยฮะโอ้เล่นดีบอลนะ เจ้าสอง เจ้าสองมาพี่สอง พี่สอง เปิดไปทางขวาเจ้าเกมสกัดไว้อาเจ้าสองได้อยู่ฮะ สองมาพี่สอง พี่สองดึงช้าลงมาเกมมันไวฮะเจ้าเต้ย เจ้าเต้ยเปิดไปทางขวาเจ้าสองเก็บไม่ได้หาจังหวะนี้ยังไงยิงซ้าย ออกหลังไป เปลี่ยนตัวมาฮะ อะไรวะ อย่างนั้นเล่นไปก่อนนะ เล่นไปก่อนนะ เจ้าเบิร์ดโยนยาวลูกนี้ เจ้าโอ๊ตเก็บไว้แม่ไม่ดีฮะออกหลังไป เปลี่ยนตัวครับตอนตะลุเปลี่ยนตัว ไม่เป็นไร
เหลืองนะเหลืองนะ
หาเจ้าสอง เจ้าสองออกขวาไป ให้เจ้าสอง สองให้สองมาเจ้าเติ้ลเจ้าเติ้ลตรงกลางไหลเฟรมทิ้งออกขวาไป ฮะดูดิดูดิเปิดในวันนี้นะได้หาเจ้าเติ้ลจะได้อยู่เจ้าเติ้ลระวังด้วยฮะ เจ้าสองยิงจังหวะนี้ โดนสกัดไว้ สอง ครับเตาดูบอลบอลมาตินตินตินอยากได้ไหมไม่เอาฮะตินคืนหลังมาบอลบอลมาตรงกลางไม่ไม่มีใครให้จะสองได้ได้อ่าจะสวนได้ไหมเจ้าบอลระวังด้วยฮะเจ้าบอล ควายลูกนี้เจ้าสองเคลียร์ตรงนี้เข้ามือผู้สาตู จะเบิร์ดเล่นเร็วว่านนท์แม่ ฟาวฮะจังหวะนี้โดนหนุน เอาครับดูอีกทีวันนี้ แม่เจ็บคอแล้วฮะ บูฮาวายทั้งแก้วแล้ว แม่บูฮาวายทั้งแก้วได้ดีครับ เอาดูพี่คิดจังหวะนี้ เจ้าตีกับเจ้าโดนนะอยู่ที่บอล ตีปั่นลูกนี้นะ ดูกำแพงฮะ เป็นแล้วนะฮะเจ้าเกม ยังไงฮะ มันเล่นสุดอะไรของมันวะโอ้โห ไม่ใช่เข้าใจคนเดียวด้วยฮะตัวนี้ อ่า สมสารได้ไหมเจ้าสองโยนไว้วันนี้ไม่ดีฮะเอาหลังไป อ่างงทั้งสนามฮะ เจ้าเบิร์ดโยนยาวเนี่ยเจ้าเต้นสกัดไว้ระวังด้วยข้างหลังฮะ ว้าว อ่า เต้ยนี่โดนเตะหรือว่าเมียใช้ซักผ้าแล้วขาอ่อนแล้วหมดแล้วอ่ะเต้ย <laughs> กูพาครับไม่เป็นไรฮะ อ่าโนตุตาพี่วันนี้ เจ้าเติ้ลปั่นลูกนี้ทำการระวังไป อยู่มาจังหวะนี้ระวังด้วยฮะจะตีนเกี่ยวไว้สวยจังหวะนี้แหมไม่ดีฮะจังหวะสองจะต้องเคลียร์มาพี่ลุงระวังเฮ้ยใครทำวะ เออพี่พี่เดี๋ยวผมเซฟไปพี่ อาจจะบอลทุ่มมาเจ้าโน โนมาเจ้าบอลเจ้าบอลคือหลังมาเจ้าเบิร์ด เจ้าเบิร์ดอยู่ลูกนี้เจ้าโนเก็บไว้ได้ระวังด้วยฮะ ออกซ้ายไป นะอ่า ต่อตรงเลยทุ่มมาโหนงเจ้าโหนงทุ่มมาเจ้าตีนเจ้าตีนระวังนะฮะ เต้ยเต้ยที่บอลนะจังหวะนี้ มาเจ้าโหนงเจ้าโหนง เจ้าโหนงอ้าวไม่ดีนะจังหวะนี้ลากไป ใจมาพี่เติ้ลพี่เติ้ลพี่เติ้ลไหลมาตรงกลางโปแม่จะบอลยังไงฮะเจ้าพี่ เออเจ้าหนูยิงเสาฮะ เจ้าเบิร์ดเปิดยาวสองโมงกันไว้ หนุ่ยยังได้อยู่หนุ่ย บอลมาคอยฮะ ไม่มาเตะย่องมายิงดีนะ ตรงเส้นนะ โอเคฮะตรงจุดฮะ ตรงวีแล้วฮะ เอาละครับโนบุซ่า เจ้าหนุ่ย ปั่นลูกนี้ทางผ่านออกหลังไป ต่อตัวเปลี่ยนตัวฮะอ่าจะโดนออกพักก่อนนะครับเอาโจลงไป โยนมาแหม่โมงการไว้อ้าวขวาเขาจะมาดิอ้าวฟรีคิกมาดิ เอาแล้วฟรีคิกจังหวะนี้ เราโอ๊ตจะยิงเลยป่ะฮะ
Buy it, use it,
ยิงเลยฮะโดนสกัดไว้ออกข้างฮะลูกทุ่ม
load it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, rip it, drag it, drop it, zip unzip it, buy it, buy it, buy it,
จังหวะทุ่มมาโอ๊ตทิ้งไม่ได้ เอาจังหวะนี้ฮะเจ้านุ้ยได้สวนแล้วฮะสวนตัวตัวเจ้าเบิร์ดยิง ติดเจ้าเบิร์ดฮะจังหวะนี้
Buy it, buy it,
ไม่ดีฮะเปิดจังหวะนี้ล็อกอ่ะ
use it, break it, fix it, Trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, rip it, drag it,
อ่านะฮะ
unzip it, lock it, fill it, call it, find it, view it, code it, jump and lock it, surf it, scroll it, pose it, click it, cross it, crack it, switch, update it,
ดู ทุ่มนะต่อจะ ดู เอาไม่ดีจังหวะนี้เจ้าเติ้ลได้อยู่เจ้าเต้ย
Rename it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
ขอโทษนะขอโทษนะ
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it,
เต้ยเกมไม่เอาฮะไม่เอาฮะแม่ไปเที่ยวผู้หญิงด้วยกันอยู่เลยใจเย็นอยู่วะ
save it, load it,
ไอ้เหี้ยเที่ยวผู้หญิงยังไปด้วยกันได้
plug it, play it, burn it, rip it, drag it, drop it, zip unzip it.
อ่าอ่านะ
Buy it, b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 uy it, use it, break it, fix it, buy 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 it.
อ่าเจ้าเต้ยเจ้าเต้ย แต่มาแล้วไหนพลิกจังหวะนี้สวยฮะยิงติดเตะระเบิดอ่าแต่บอลสกัดไม่ได้เคลียร์มาลูกนี้ เอาสองเคลียร์ไปโมงออกมาอีกที สองหมุนออกมาอีกที โมงออกมาอีกทีอ่า ว้าวไอ้วันนี้ เจ้าบอลตรงนี้ฮะ
อ่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับเหลืออยู่หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ แม่เดี๋ยวเราลดองศาเกมเดือดนิด